บางทีที่เราคิดว่ารู้จักตัวเองดีพอ จนกระทั่งวันหนึ่งที่บางอย่างในชีวิตไม่ตอบสนองอีกต่อไป ตื่นเช้ามาทำสิ่งเดิม พูดสิ่งเดิม แต่รู้สึกว่าชีวิตยังขาดอะไรบางอย่างไป เหมือนอยู่ในฉากละครที่มีใครสักคนเขียนบทไว้ และเราก็แค่เล่นตามบทนั้นเรื่อยๆไป มองไม่เห็นปลายทาง ไม่รู้ถึงความหมาย หรือเราอาจเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนของชีวิต และได้ยินเสียงความคิดถามเบาๆว่า นี่ฉันคือใครในร่างนี้ หรือจะมีอะไรที่ทำให้ชีวิตมีความหมายกว่านี้ได้อีกไหม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางกลับเข้าข้างใน เพื่อค้นหาความจริงว่าใครเป็นคนเขียนบทให้เราเล่น และบางทีแผนที่แห่งจิตนี้ อาจพาเราให้ได้พบกับผู้เขียนตัวจริงนั้นก็เป็นได้ สวัสดีครับ ผมอาร์ต ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Art Arculus หนึ่งในเนื้อหาของช่องนี้ก็คือการพาคุณเดินทางเพื่อไปค้นหาตัวตนที่แท้จริงกันครับ และ EP นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางนั้น โดยเป็นการเดินทางย้อนกลับเข้าไปข้างในจิตใจของเราเอง แต่ก่อนอื่นผมอยากจะได้แนะนำแผนที่ให้ทุกคนได้เห็นภาพกันก่อน แผนที่นี้ไม่ได้เป็นแบบเส้นทางให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่จะเป็นลักษณะแผนผังโครงสร้างกว้างๆของจิตมนุษย์เรา และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาหลักของ episode นี้ คือ Map of Soul หรือแผนที่แห่งจิต ผมได้แนวคิดนี้ครั้งแรกตอนศึกษางานของคาร์ล ยุง ซึ่งได้มีการรวบรวมและเขียนเป็นหนังสือไว้ ชื่อว่า Map of Soul โดย Murray Stein งานเขียนของคาร์ล ยุงค่อนข้างจะเป็นเชิงวิชาการพอสมควร เพื่อให้เข้าใจง่ายและเข้ากับยุคสมัย สิ่งที่ผมจะนำเสนอเป็นข้อมูลสรุปและตัวอย่างเปรียบเปยที่มาจากทั้งตัวผมเองและคำแนะนำจาก AI รวมเข้าด้วยกันเป็นเวอร์ชั่นของ Art Arculus ระหว่างการเล่าผมอยากจะชวนให้ทุกคนได้สังเกตตัวเองผ่านมุมมองของแผนที่นี้ด้วยนะครับ คาร์ล ยุงแบ่ง Human Psyche หรือจิตรวมของเราเป็น 3 ส่วนคือ Conscious จิตสำนึก Personal Unconscious จิตไร้สำนึกส่วนบุคคล และ Collective Unconscious จิตไร้สำนึกร่วม ผมขอใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับ เพราะคำภาษาไทยอาจจะสื่อได้ไม่สอดคล้องกับต้นฉบับ เพื่อให้เห็นภาพ ลองจินตนาการเทียบกับร่างกายมนุษย์เรา Conscious หรือจิตสำนึก ให้เทียบเป็นร่างกายส่วนที่เราควบคุมได้ เช่น การพูด การเคลื่อนไหว การมอง การฟัง Personal Unconscious ให้เทียบกับระบบภายในร่างกายที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น การเต้นของหัวใจ การย่อยอาหาร และ Collective Unconscious เทียบกับสิ่งที่ร่างกายทุกคนมีเหมือนกัน ที่ผ่านวิวัฒนาการมาหลายล้านปี คืออวัยวะต่างๆทั้งหมดของร่างกาย และความรู้สึก เช่น ความรัก ความกลัว และความฝัน เป็นต้น พอเห็นภาพกันนะครับ แต่นั่นเป็นเชิงกายภาพ สำหรับ Human Psyche จิตรวมของมนุษย์นั้นที่มีทั้งจิตใจและจิตวิญญาณ ผมจะเริ่มอธิบายทีละส่วนต่อเลยนะครับ ส่วนแรก Conscious หรือจิตสำนึก คือจิตส่วนที่ทำให้เรารู้ว่าฉันเป็นฉันหรือคุณเป็นคุณอยู่ทุกๆวัน อันนี้น่าจะพอเข้าใจได้ง่ายๆ ลองคิดตามนี้นะครับ จังหวะที่คุณตื่นขึ้นมาตอนเช้า นั่นคือจังหวะที่ Conscious เริ่มทำหน้าที่ คุณรู้ตัวว่าฉันตื่นแล้วนะ ฉันลุกจากเตียง ฉันกำลังแปรงฟัน และทำกิจกรรมต่างๆ ตอบสนองต่อโลกภายนอกรอบๆตัวทั้งวัน จนถึงกลางคืนที่เราหลับสนิท Conscious ก็หยุดการทำงานลง การที่เรามี sense of self ก็คือ การที่เรารู้ว่าฉันเป็น ฉันคิด ฉันทำ มีคำศัพท์เฉพาะเรียกว่า ego Ego เป็นจุดศูนย์กลางและองค์ประกอบหลักของส่วน conscious mind นี้ มีหน้าที่ตั้งแต่รับรู้เรื่องราวจากโลกภายนอก คิด รู้สึก และตอบสนองออกไป เพื่อให้อยู่รอดในสังคม นั่นหมายความว่า สังคมที่มีความแตกต่างกัน ก็จะหล่อหลอมอีโก้ของแต่ละคนให้แตกต่างกัน รูปแบบพลังงานของอีโก้จะมีลักษณะเป็น centrifugal force หรือพลังงานออกจากศูนย์กลาง เพื่อตอบสนองต่อโลกภายนอกทั้งหมด อีโก้ตรงนี้ไม่ได้มีความหมายเชิงลบ แบบที่เรานึกถึงคนที่มีอีโก้สูงนะครับ แต่จะเป็นความหมายกลางๆ หมายถึงตัวตนอัตตาของแต่ละคน ส่วนที่ 2 personal unconscious ก่อนอื่นขอขยายความคำศัพท์นี้เพิ่มเติม เพราะอาจจะสับสนกับคำว่า subconscious หรือจิตใต้สำนึกที่เราคุ้นเคยกัน คาร์ล ยุงตั้งใจไม่ใช้คำว่า sub เพราะไม่ต้องการสื่อถึงการอยู่ใต้หรือการอยู่ต่ำกว่า Conscious เพราะ Personal Unconscious เป็นคนละส่วน คนละมิติ และไม่ได้อยู่ใต้หรืออยู่ต่ำกว่า Conscious เป็นส่วนที่จิตสำนึกเข้าไม่ถึง เข้าไปควบคุมไม่ได้ และจะเชื่อมโยงไปยัง Collective Unconscious เคยมีประสบการณ์ไหมครับ ที่อยู่ๆเราพูดหรือทำบางอย่างออกไป โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว ลองคิดตามแบบนี้นะครับ จังหวะที่เราตื่นและดำเนินชีวิต เหมือนเรากำลังแสดงบทบาทต่างๆ อยู่บนเวที และรอบๆเวทีนั้นมีผู้กำกับบทบาทให้เราดำเนินตาม แน่นอนว่า Conscious Ego ยังสามารถตัดสินใจต่างๆได้เอง แต่การรับรู้ ความคิด ความรู้สึก และการตอบสนองต่างๆ จะได้รับอิทธิพลมาจาก Personal Unconscious โดยตรง อีกตัวอย่างที่อาจจะเห็นภาพได้ชัดกว่า เคยเห็นการแข่งรถแรลลี่วิบากกลางทะเลทรายไหมครับ ที่คนขับต้องขับรถอย่างรวดเร็ว คอยบังคับรถให้วิ่งไปตามเส้นทาง พร้อมกับต้องคอยหลบอุปสรรคต่างๆ คนขับก็เปรียบได้กับ Conscious Ego ที่ใช้พลังงานทั้งหมดในการสังเกตโลกภายนอกรถ บังคับรถให้วิ่งไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ ระมัดระวังให้อยู่รอดตลอดการแข่งขัน และถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัย ที่นั่งข้างๆ จะมี Navigator อีกคน คอยบอกเส้นทาง ดูเรื่องเวลา หรือคอยทำภารกิจที่กำหนดไว้ พอเริ่มการแข่งขัน เปรียบเหมือนเริ่มต้นชีวิต คนขับจะถูกแนะนำหรือถูกกำกับโดย Navigator ตลอดช่วงการแข่งขัน หรือก็คือตลอดช่วงชีวิตของเรา โดยที่ Navigator ยังได้รับรู้ความเป็นไปทั้งภายนอกและภายในรถ เก็บข้อมูลเส้นทาง สภาพแวดล้อม รวมถึงการตอบสนองต่างๆของคนขับ เทียบได้กับ Personal Unconscious ที่รับรู้ข้อมูลโลกภายนอก เช่นเดียวกันกับ Conscious Ego และได้เก็บความรู้สึกความทรงจำต่างๆไว้ โดยที่ Conscious Ego ไม่ได้รับรู้ด้วย และยังสามารถมีอิทธิพลต่อการดำเนินการต่างๆของ Conscious Ego อีกด้วย ส่วนสุดท้าย Collective Unconscious ส่วนนี้เป็นส่วนที่คาร์ล ยุงเริ่มแหวกแนวจากนักจิตวิทยาคนอื่นๆ ตอนในยุคเมื่อ100 กว่าปีมาแล้ว ตอนนั้นไม่มีใครยอมรับแนวคิดนี้เลย เพราะมองว่าไปอิงกับเรื่องลึกลับพิสูจน์ไม่ได้ แต่พอมายุคนี้ ผมว่าเข้าใจได้นะครับ Collective Unconscious หรือจิตไร้สำนึกร่วมของเรา ที่ผ่านการวิวัฒนาการมาพร้อมๆกับร่างกายมนุษย์ เป็นเหมือนมรดกทางจิตวิญญาณที่เราทุกคนได้รับมาตั้งแต่เกิด คล้ายๆเป็นระบบปฏิบัติการหรือ Operating System ทางจิตของมนุษย์ทุกคน ที่ทำให้เราตอบสนองต่อสถานการณ์บางอย่าง ในรูปแบบที่คล้ายกันโดยไม่ต้องเรียนรู้ ประกอบไปด้วยสองส่วนย่อยคือ Instinct และ Archetype Instinct ก็คือสัญชาตญาณดิบพื้นฐาน เป็นพลังงานทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิต ที่ขับเคลื่อนเรื่องการรักษาชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัย และการขยายเผ่าพันธุ์ ส่วน Archetype คือโครงสร้างและรูปแบบพลังงานทางจิต Archetype ที่เป็นโครงสร้างทางจิตประกอบไปด้วย Persona Shadow The Self Anima และ Animus ส่วน Archetype ที่เป็นรูปแบบพลังงานทางจิต จะมีลักษณะเป็น pattern ที่ปรากฏอยู่ในทุกๆวัฒนธรรม แบ่งได้มากมายหลากหลาย แต่หลักๆจะมี The Hero The Great Mother The Wise Old Man หรือ Woman The Child และ The Trickster ขอเริ่มที่กลุ่มโครงสร้างทางจิตก่อนนะครับ คือ Persona Shadow และ The Self ในยุคนี้เราน่าจะเข้าใจ Persona หรือหน้ากากทางสังคมกันได้ไม่ยาก ในสื่อสังคมออนไลน์ เรามักจะเลือกลงรูปเฉพาะที่อยากให้คนอื่นเห็นเท่านั้น เป็นการสร้างตัวตนหรือ Persona ในโลกออนไลน์ ซึ่งอาจใกล้เคียงหรือไม่เหมือนตัวจริงเลย และสำหรับในโลกออฟไลน์ เคยไหมที่เรามีบุคลิกในที่ทำงาน ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับกลุ่มเพื่อนวัยมัธยม เราเริ่มพัฒนา Persona ที่เป็นโครงสร้างทางจิตนี้กันตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ช่วงตอนเป็นเด็กแรกเกิดเรามี Conscious กันแล้ว แต่อีโก้ยังไม่แข็งแรงกำลังค่อยๆพัฒนา ตามประสบการณ์ที่ได้รับจากสังคมภายนอก การกระทำต่างๆในช่วงนั้นจะมาจากแรงผลักดันของ The Self หรือตัวตนที่แท้จริงเป็นหลัก เมื่อได้เรียนรู้สังคมภายนอกมากขึ้น อีโก้พัฒนามากขึ้น Persona ก็จะพัฒนาขึ้นไปพร้อมๆกัน มีใครจำความคิดหรือความรู้สึกของตัวเองในช่วงก่อน3 ขวบได้ไหมครับ พื้นฐานแล้ว อีโก้ต้องการความรัก การยอมรับ และความปลอดภัยทางอารมณ์ เพื่อการอยู่รอดในสังคมต่างๆ ทั้งกับครอบครัว กลุ่มญาติพี่น้อง หรือสังคมที่โรงเรียน อีโก้จะประมวลข้อมูลภายนอกตลอดว่า พฤติกรรมและอารมณ์แบบไหนที่ปลอดภัยได้รับการตอบสนองที่ดี หรือทำให้ได้รับความรักและความสนใจอยู่รอดในสังคม Ego ก็จะนำสิ่งเหล่านั้นไปไว้ที่ Persona และนำสิ่งที่ตรงกันข้ามไปเก็บไว้ที่ Shadow Persona ที่สร้างมาในช่วงวัยเด็กนี้ จะกลายเป็นฐานของ Persona ต่อๆไปในวัยเติบโต เป็นเหมือน layer ซ้อนๆกันต่อไป และในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเอง Personal Unconscious ที่เรียนรู้โลกภายนอกไปพร้อมๆกัน จะนำพลังงานที่ไม่ถูกยอมรับในสังคม ไปใส่ไว้ที่ Shadow ด้วยเช่นกัน แต่ตรงนี้ Ego ไม่ได้รับรู้ด้วย Shadow หรือเงา คือพลังงานด้านที่อยู่ตรงข้ามกับ Persona มี Persona อะไรก็จะมี Shadow ที่เป็นพลังงานด้านตรงข้ามเสมอ เหมือนมีแสงสว่างก็จะมีเงามืดเสมอ Shadow ส่วนใหญ่จะอยู่ใน Personal Unconscious ในส่วนที่จิตสำนึกเข้าไปไม่ถึง ที่ผมพูดว่า Shadow คือด้านตรงข้ามกับ Persona ในเชิงพลังงาน เพราะบางทีเราอาจไม่มีคำศัพท์ที่ใกล้เคียงมาอธิบายได้ ยกตัวอย่างเช่น Persona ที่เป็นคนอารมณ์นิ่ง มั่นคง ในแง่พลังงานคือไม่ได้มีการปลดปล่อยพลังงานออกมาเท่าไหร่ Shadow ก็คือการเก็บอารมณ์ทุกอย่างที่ไม่นิ่งเอาไว้ เก็บพลังงานความตื่นเต้น ดีใจ หรือเสียใจ รวมไปถึงพลังงานความคิดสร้างสรรค์ต่างๆด้วยเช่นกัน นั่นแปลว่า Shadow ไม่ได้มีแต่ด้านไม่ดี แต่อาจจะมีศักยภาพที่เราไม่ได้นำออกมาใช้ อีกตัวอย่าง เช่น Persona ที่เป็นคนสนุกสนาน ด้าน Shadow อาจเก็บกดอารมณ์ความเศร้า ความผิดหวัง หรือความกังวลเอาไว้ เป็นต้น ย้อนกลับไปเทียบกับสังคมออนไลน์ Persona ก็คือรูปที่เราเลือกลงโพสต์ไว้ Shadow คือรูปที่ถ่ายเก็บไว้ ไม่อยากให้ใครเห็น และบางทีก็เก็บไว้จนลืม และ The Self ก็คือตัวตนที่แท้จริงในโลกออฟไลน์จริงๆ สำหรับจิตใจมนุษย์แล้ว Persona Shadow และ The Self นั้นซับซ้อนกว่ามาก เรามีโครงสร้างทางจิตเหล่านี้มาตั้งแต่กำเนิดกันทุกคน โดยไม่ได้มีใครสอน แต่ได้รับมาจากวิวัฒนาการทางจิต ผ่านมาทาง Collective Unconscious Archetype เชิงโครงสร้างยังมีอีกสองส่วนคือ Anima และ Animus Anima คือพลังงานของหญิง Feminine ในร่างเพศชาย และในทางกลับกัน Animus คือพลังงานชาย Masculine ในร่างเพศหญิง อาจเทียบได้คล้ายๆกับพลังงานหยินหยางที่เราคุ้นเคยกัน Anima และ Animus มีความสำคัญ เพราะจะทำให้เราสามารถเชื่อมโยง The Self เข้ากับ Ego ได้ ก่อนไปต่อผมขอทวนชื่อ Archetype ที่เป็นโครงสร้างทางจิตอีกครั้งนะครับ คือ Persona Shadow The Self Anima และ Animus ใน EP นี้ผมขอเล่าภาพรวมแผนที่แห่งจิตให้ครบก่อน และจะมาเจาะลึกทีละส่วนใน EP ต่อๆไปนะครับ ต่อไป Archetype เชิงรูปแบบพลังงาน ซึ่งก็ได้รับการวิวัฒนาการมาต่อเนื่องเช่นกัน และมีความคล้ายคลึงกันในทุกวัฒนธรรมของมนุษย์ หลักๆจะมี The Hero คือรูปแบบพลังงานแห่งความกล้า Initiator Energy เช่น กล้าไปต่อสู้เพื่อปกป้องกลุ่มสังคมตัวเองให้ปลอดภัย หรือถ้าในยุคนี้จะใกล้เคียงกันกับกล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก เป็นต้น ต่อมา The Great Mother พลังงานแห่งการหล่อเลี้ยง และการทำลายเพื่อเกิดใหม่ Cyclical Energy เทียบได้คล้ายกับคนที่เป็นผู้ดูแลความเป็นอยู่ ความเรียบร้อยในกลุ่มสังคม The Wise Old Man หรือ The Wise Old Woman พลังงานแห่งภูมิปัญญา การเรียนรู้ การนำทาง Guiding Energy มักจะปรากฏเด่นในครู นักบวช หรือนักปราชญ์ The Child พลังงานแห่งการเกิดใหม่ การฟื้นฟู Renewal Energy จะปรากฏออกมาเมื่อเราตัดสินใจเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และสุดท้าย The Trickster พลังงานแห่งการทำลายรูปแบบเก่าเพื่อสิ่งใหม่ Chaotic Creative Energy จะเด่นชัดในคนที่มีพลังงานความคิดสร้างสรรค์สูงๆ คิดนอกกรอบ และมองหาการเปลี่ยนแปลง เริ่มมึนกันหรือยังครับ จิตใจเรานี้ยากแท้หยั่งถึงซับซ้อนจริงๆ แผนผังโครงสร้างที่ผมแสดงเพื่อให้เห็นภาพตามการเล่านะครับ ในความเป็นจริงคงไม่ได้เป็นระเบียบแบบใน2มิติแบบนี้ อยากให้ลองจินตนาการส่วนต่างๆในรูปแบบพลังงานนะครับ ที่ไม่ได้มีแค่2หรือ3มิติ แต่จะมีที่ไปเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ ซึ่งไม่รู้จะเรียกว่ามิติที่เท่าไหร่ การเดินทางเพื่อไปหา The Self หรือตัวตนที่แท้จริงของเรานั้น ก็คือการเดินทางกลับเข้าไปข้างในจิตใจของเราเอง จุดเริ่มต้นไม่ใช่การวิ่งหาความสงบ แต่เป็นการเผชิญกับความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจเรา ไม่ใช่เพียงเพื่อให้เข้าใจ แต่เพื่อให้ยอมรับว่าส่วนต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเรา คาร์ล ยุงเรียกกระบวนการนี้ว่า individuation คือการหลอมรวมส่วนที่แตกแยกของจิตให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง Shadow จึงไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องกำจัด เพราะมันคือพลังงานที่รอให้เราหลอมรวมกลับเข้าไป สิ่งที่เราไม่ยอมรับแล้วเก็บไว้ที่ Shadow เมื่อลองส่องไฟเข้าไปแล้ว อาจจะทำให้ได้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่น่ากลัวเลย และอาจได้พบกับขุมทรัพย์ใหม่ ศักยภาพใหม่ที่ไม่เคยรู้ตัวมาก่อน การหลอมรวมพลังงานของ Shadow กลับเข้าสู่ Conscious มีชื่อเรียกว่า Shadow Work หรือ Shadow Integration เป็นก้าวแรกของการกลับสู่ The Self ตัวตนที่แท้จริง และเมื่อแสงสว่างจาก Conscious สัมผัสเงามืดได้แล้ว นั่นคือจุดที่จิตใจเริ่มกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง บางคนอาจเรียกว่าการตื่นรู้ บางคนอาจเรียกว่าการกลับบ้าน แต่สำหรับผมมันคือการเดินทางจากบทบาทสู่ความเป็นจริง จากเสียงดังของโลกภายนอก กลับสู่เสียงเบาๆของภายในใจ เมื่อเราเข้าใจแผนที่แห่งจิตนี้แล้ว เราจะได้รู้ว่าทุกจุดบนเส้นทางไม่ว่าจะมืดหรือสว่าง ล้วนพาเรากลับไปใกล้ตัวจริงมากขึ้น และนี่คือการเดินทางสู่ Self Discovery เส้นทางที่ไม่มีใครเดินแทนกันได้ และอาจเป็นเส้นทางที่ยาวที่สุด แต่จริงที่สุด แล้วพบกันในตอนต่อไปของ Art Arculus ที่ผมจะค่อยๆพาคุณสำรวจแผนที่นี้ ทีละชั้น ทีละส่วน ลึกลงไปอีก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ฝากกดปุ่มติดตามและแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดการเดินทางไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ